Ottimo, come sempre.
Piccante.
Giusto, bene. Non troppo piccante.
Ciao a tutti สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาจะมาทำตำแครอทนะคะ เมนูกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ มีอะไรเราก็ทำทานอันนั้นนะคะ อะไรมีในตู้เย็นนะคะ ที่เรากักตุนไว้นะคะ <coughs> Io voglio cucinare insalata e carota. Guardate i ingredienti: carota ho tagliato pezzi piccoli così วานขูดเรียบร้อยนะคะ แครอทมาตำไทยแครอทค่ะ Pomodori, limone, peperoncino, aglio, arachidi, zucchero e pepe. Qui zucchero น้ำตาลค่ะวันใช้น้ำตาลทรายนะคะ ไม่มีน้ำตาลปี๊บไม่มีน้ำตาลโตนดค่ะ La salsa di pesce questo cominciamo. Noi mettiamo peperoncino, aglio dentro per schiacciare. มันจะทำเมนูไทยแล้วก็เมนูอิตาเลียนด้วยนะคะ เมนูออกไปไหนไม่ได้นะคะ เมนูกักตุนอยู่ในบ้าน เมนูเอาตัวรอดนะคะ Schiacciamo vedere vicino. Peperoncino e aglio มันจะโขกนะคะ And poi zucchero uno cucchiaio ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ Arachidi ถั่วลิสงค่ะ And poi pomodori มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยวันนี้ แล้วก็มะนาวนะคะ limone La salsa di pesce น้ำปลาค่ะ ใส่เยอะหน่อย 3 o 4 cucchiai ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ And dopo mischiamo così. วันนี้ตำไทยค่ะ อยากจะทำทานรสจัดๆกับขนมจีน Schiacciamo così e assaggiamo. โอเคได้แล้วค่ะ Mettiamo แครอท ทานง่ายๆค่ะ Ho fatto, assaggiamo. เรียบร้อยแล้วค่ะ Buona, poco piccante. Fatto. Io voglio mettere ancora arachidi sopra. Piccante. Fatto. นี่นะคะหนึ่งเมนูตำแครอทไทยเรานะคะ ไปให้คุณย่าทานเลย โอเคค่ะ เมนูที่สองนะคะ ก็จะเป็นพาสต้ากับเนื้อกระป๋องนะคะ วันใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อวัวกระป๋องนะคะ ใช้2กระปุก กับพาสต้าแห้งนะคะ แต่เราต้มก่อน 11 นาที ต้มประมาณ 11 นาทีนะคะ Fatto bolle per 11 minuti. โอเค ประมาณ 300 กรัมค่ะ 2 ท่าน มี 3 ท่าน เป็นเมนูอิตาเลียนค่ะ 11 minuti e torniamo a vedere questo menu facile อันนี้เมนูง่ายๆค่ะ เมนู ของเราเมนูช่วยชีวิตนะคะ ทุกคนค่ะ เอาใส่ในน้ำร้อนแบบนี้นะคะ ต้มนะคะ น้ำเดือดนะคะ ก็ใส่เกลือแล้วก็พาสต้านะคะ 11 นาที เมื่อสุก เมื่อถ้าพาสต้าสุกนะคะ มันก็จะใส่ไอ้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไป 11 นาทีนะคะ พาสต้าเราก็สุกแล้ว มันก็ไปรินน้ำออกนะ จะรินน้ำออก เราจะมาค่ะ เมนูง่ายๆค่ะทุกคน เมนูเอาตัวรอด เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้านเราเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาใส่ตัวนี้เลยนะคะ เนื้อกระป๋องค่ะ เหมือนอาหารสุนัขเลย เหมือนอาหารแมวอาหารสุนัขเลยค่ะ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ แก๊สยังเปิดอยู่นะคะ ไฟอ่อนๆ ก็ผสมแบบนี้นะคะ วันใส่2กล่องเลยค่ะ ทาน3ท่าน 4ท่าน สำหรับ3ท่านถึง4ท่านนะคะ แบบนี้เอง เราค่อยใส่ชีสตามหลังนะคะ ไส้กรอกด้วยบันยางไส้กรอกด้วย แค่นี้เองค่ะ คลุกเคล้าแบบนี้เอง ก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ คลุกง่ายๆ นี่นะคะ เมนู โดนกักตัวอยู่ในบ้าน เราต้องทานแบบนี้นะคะ อาหาร แห้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ ปาดโต๊ะ โอเค ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ มันปิดแก๊สแล้วนะ พามิจาโน่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เมนูอิตาเลียนค่ะ เอาไปให้พ่อบ้านกันเลยค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Ottimo,
Piccante.
Come giusto, bene. Non troppo piccante. Buonissimo, guarda.
Questo.
Tutto mischiato.
Somto.
Salsiccia no.
Sì.
Vuoi un po' di frittata?